ชนกเทศเมือง เรนพล มีศรีห้อง2และรุ่นที่ 6 วีรเศรษฐ์บุญฟูวีรพจน์ตั้งศรีสงวนห้อง3นักกีฬาพร้อมแล้วเชิญค่ะ
Take your mark ออกตัวมาแล้วครับ ผมไม่ทราบว่าเด็กคนนี้เขาอยู่ห้องไหนเนี่ยห้อง3ใช่ไหม
นี่ดูแล้วน่าจะเป็นนักกีฬาเก่านะเพราะว่าหัวยังเปียกอยู่เลย
ใช่ไหม อ๋อ โอ้โห ช่วยถ่าย
คือถ้า เสียงเขา train speed ได้นี่
วิดีโอลงเก็บตกให้ผมหน่อย
ในห้อง3.0ห้อง 3.0
มาแล้วออกเลยครับออกเลยเพื่อนมาเยอะยังไม่ได้ให้ออก พี่เวน เพื่อนมาแตะก่อนพี่ออกลูก เอาแตะแล้วแตะแล้วออกเลยออกเลย แตะแล้วออกเลยลูก เอาไป
เฟิร์สสู้สู้แล้ว เฟิร์สแล้ว
อ้าวแม่ตกใจเล็กน้อย
ไม่เป็นไรครับ
เพื่อนยังไม่แตะเลยก็โดดลงไปแล้ว
เหรียญเงินเหรียญเงินว้าว
ฉลามจิ๋วของเราแต่ละคนนี่จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ
ใช่ดูหุ่นแต่ละคนนะครับ หุ่นนายแบบทุกคนเลย